สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้า แฟนมาสายผม เหมือนเดิมอะสองห่อ ตื่นมากินกาแฟเลยเนี่ย รีบ น้ำร้อนๆ กาแฟสองห่อ ได้กระปรี้กระเปร่า เราทำงานได้ไม่ต้องซึมเศร้า เนี่ยน้ำร้อนจัดนะฮะ ละลายเลย แป๊บเดียวเอง ตื่นกันหรือยัง มา ผมร้อนด้วย โอ้ย ร้อน เนี่ย แก้วใหญ่ๆ เฮ้ย เข้มข้นครับ กาแฟซองเขียว ท้องฟ้ามันครึ้มจริงๆ นะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน <laughs> โอเคครับ